โจ๊กที่ร้าน ต่างจากโจ๊กในซองเซเว่นยังไงคะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมก้อยนะครับ จากช่อง JASMINE Rice Soup นะครับ ช่องที่จะมาตอบคำถามตอบปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ การทำโจ๊ก การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโจ๊ก เทคนิคขั้นตอนต่างๆนะครับ ที่จะมา แบ่งปันแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ นะครับ วันนี้มีคำถามจาก FC มาแล้วนะครับว่า ถามเข้ามา ว่าโจ๊กของทางร้านเราเนี่ยแตกต่างจากโจ๊กซองหรือโจ๊กในเซเว่นยังไง นะครับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามของ FC ท่านนี้นะครับ โจ๊กของเราเนี่ย หรือของทางร้านเราเนี่ย กับของซองที่อยู่ในเซเว่นเนี่ยแน่นอนครับต้องแตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายของ โจ๊กของทางร้านเราไปก่อน นะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง นะครับ โจ๊กที่ท่านเห็นนะครับของทางร้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในช่องทางใน YouTube นะครับหรือ เพจที่เราได้ลงไว้นะครับ โจ๊กของทางร้านเราเนี่ย ในส่วนของตัวผงโจ๊กเนี่ยชุดที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นขนาด ผงโจ๊ก150 กรัม แล้วก็ ซอสหมักหมู 45 กรัม นะครับ คือ ชุดนี้ของทางร้านเราเนี่ย นะครับ ของทางร้านเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของสดนะครับ ข้าวโจ๊กจะเป็นในรูปแบบของสด สดหมายถึงคือเราต้องต้มเท่านั้น นะครับ เราไม่สามารถ ใส่น้ำร้อนได้ คือใส่น้ำร้อนแล้วไม่สามารถกินได้ นะครับ ของเราข้อเสียจะตรงนี้นะครับ คือถ้าข้อดีก็คือว่า ถ้าท่านเอาไปต้มนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็วอร์มอีกหน่อยนะครับ ท่านจะได้ชิมรสชาติของ โจ๊ก แท้ๆนะครับ และคุณก็จะได้กลิ่นข้าว ลูกค้าก็จะได้กลิ่นข้าวขึ้นมานะครับ นี่คือข้อดีของทางร้านเราคือ เมื่อใครได้รับไปหรือลูกค้าได้รับไปเนี่ย ท่านจะได้ต้มโจ๊กแบบสดๆนะครับ วันต่อวัน เราจะเน้นตรงนี้นะครับ ที่ เพื่อนๆถามมาหลายท่านว่าใส่น้ำร้อนแล้วกินได้ไหมนะครับ ตอบได้เลยนะครับว่าใส่น้ำร้อนแล้วไม่สามารถ กินได้นะครับ ต้องต้มเท่านั้นนะครับ ของทางร้านเรา นะครับ โอเค หลักๆของทางร้านเราก็มีประมาณนี้นะครับ มีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ FC ถามเข้ามาว่าต่างจากโจ๊กซองโจ๊กในเซเว่นยังไง คือโจ๊กซองที่เราเห็นในเซเว่นหรือที่เราเคยซื้อมากินในเซเว่นนะครับ อันเนี้ยเขาจะมีความสะดวกอยู่แล้ว คือใส่น้ำร้อนปุ๊บ กินได้เลย ไม่สบายก็สามารถกดน้ำร้อนใส่รอ 1-3 นาทีกินได้เลย นี่แหละครับคือความสะดวกสบายที่ ในโจ๊กในเซเว่น ที่ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ คือสามารถ ทำเสร็จปุ๊บสามารถกินได้เลย ใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของโจ๊กในเซเว่น นะครับ แต่ของเขานะครับเขาจะผ่านกระบวนการ ทุกอย่างมาอย่างดีแล้ว แต่ของเรานะครับทำแบบสด นะครับ ต้องต้มเท่านั้นนะครับ หลักๆโจ๊กของทางร้านเราเนี่ย กับของเซเว่นเนี่ยแน่นอนครับต่างกันแน่นอน ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่า ต้องการแบบไหน ต้องการแบบ ได้ทานโจ๊กแท้ๆได้กลิ่นข้าว หอมติดจมูก หรือว่าต้องการความรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเลือกแบบไหน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะเลือกแบบไหน นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบความสดชอบความใหม่ชอบ ความ มีรสชาติวันต่อวันก็ เป็นของเรานะครับ แนะนำเป็นของเรา แต่ถ้าชอบความสะดวกความรวดเร็วก็สามารถ แนะนำโจ๊กในเซเว่นก็ได้นะครับ3 นาทีก็ได้กินแล้วนะครับ หลักๆข้อมูลนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างของทางร้านเรากับของเซเว่นเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ